รถหรูดีไซน์ผู้บริหารเข้ามาใหม่กันแล้วอีกหนึ่งคันค่ะคุณพี่ขาไมล์น้อยด้วยนะคะคันนี้ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน เท่านั้นรถสวยๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะไมล์น้อยด้วยนะคะคันนี้ราคาตั้งขายที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะรายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์มีรถสวยๆดีไซน์ผู้บริหารมานำเสนอคุณพี่ปีใหม่ไมล์น้อยอยู่นะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Camry นะ สองจุดห้า Hybrid ตัวพรีเมียมปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ค่ะคุณพี่รถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่ และเลขไมล์ว้าวมากไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน ไมล์น้อยสุดๆเลยนะคะคุณพี่ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ เครดิตดีฟรีดาวได้อีกนะ หรือถ้าคุณพี่มีงบดาวคุณพี่ก็มาจัดได้เลยนะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบครึ่งเลยค่ะ คุณพี่สภาพยังสวยอยู่เลยนะคะ ป้ายทะเบียนก็ได้เลขนี้ไปเลยนะ เลขทะเบียนสวยๆ เก้ากลสองหกหกสี่ ผลรวมได้ สามสิบสี่ เลขแห่งสติปัญญาความรู้นะคุณพี่นะ ได้ป้ายนี้ไปด้วยนะคุณพี่ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันเลยอะว่าจะสวยแบบนี้อย่างที่กางเต็นท์พูดไหม ไปดูกันเลยนะคะไฟด้านหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะคุณพี่นี่กรอบไฟใสแจ๋วเลยนะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันค่ะคุณพี่ ตัวนี้มีตัวเรดาร์ให้ด้วยนะคะ ด้านหน้ารถนะคุณพี่กรอบไฟทางด้านนี้ก็ไม่มีรอยแตกค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ สวยๆเลยเพิ่งจะเข้ามาวันนี้เลยนะกางเต็นท์รีบมาอัปเดตให้คุณพี่ได้ดูเลยนะคะ ไมล์น้อยๆอย่างนี้ตรงตามที่พี่ตามหากันไหมคะคุณพี่ และแถมนี่ค่ะคุณพี่ขาได้ล้อแม็กเดิมแท้จากโตโยต้านะ ขอบแม็กไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทมานะ ตัวยางเป็นยางดันลอปด้วยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวหนูปีดูปียางให้ นี่ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะคะ ยางปีนี้เลยค่ะคุณพี่ขาซุ้มล้อด้านในนะคะ ตัวโช้คนะ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ค่ะ โช้คไม่มีการเปลี่ยนมาของเดิมแท้จากศูนย์นะคะ ตัวนี้พ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวล้างทำความสะอาดคุณพี่จะได้เห็นสภาพแบบใหม่กิ๊บเลยนะคะ ตำแหน่งตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวเลยค่ะ ตรงนี้ขอบด้านข้างนะ ไม่มีรอยเผยออกเห็นไหมคะ รับประกันโครงสร้างเลย ไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนค่ะ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มี blind spot monitor นะคะ ทั้งสองข้างเลยของหูกระจกนี้แจ้งเตือนจุดอับสายตาตรงรถด้านข้างที่วิ่งผ่านเข้ามานะคุณพี่นะ ตัวนี้นะคะ ให้ดูค่ะเหลี่ยมสันตัวรถรอยบุบลักยิ้มไม่มีสภาพสวยมากนะคะ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมค่ะพี่โครเมียมไม่มีลอกล่อนเลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูโครงสร้างรอบๆคันนะคุณพี่นะ ตรงนี้นะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยขันไขค่ะคุณพี่สภาพประตูนี่ของเดิมเลย จุดแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะสครับเพจด้านข้างยังไม่ลอกสติกเกอร์เลย สภาพสวยกริบเลยนะคะคุณพี่คะตรงนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะทางฝั่งประตูด้านหลังค่ะคุณพี่ตัวน็อตไม่มีรอยแกะนะคุณพี่โครงสร้างเดิมเลยนี่เห็นนะแผ่นเพจก็ยังอยู่เลยค่ะพี่ยังใหม่อยู่เลยนะ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นี่ด้านในนะคะคุณพี่ ประตูด้านข้างฝั่งนี้นะคะตัวน็อตก็ไม่มีรอยแกะไขนะคะตรงนี้นี่จุดแต้มจากโรงงานนะคะพี่สครับเพจตรงนี้ก็ไม่มีเอาออกนะคุณพี่นี่ยังอยู่เลยสติกเกอร์เดิมค่ะคุณพี่คะและตรงนี้นะด้านข้างจะมีม่านด้านหลังนะทั้งสองบานนะประตูด้านหลังตรงนี้นี่ นะคะ สวยกริบเลยนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวพามาชมนะด้านท้ายนะคะคุณพี่ขาไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยๆค่ะคุณพี่เซ็นเซอร์ถอยหลังของเขามีมาให้ทั้งสี่จุดด้วยกันฝังติดกับกันชนด้านท้ายเลยนะคะคุณพี่ขาเนี่ยเปิดให้ดูตรงนี้นะ นี่เปิดง่ายมากนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่ะคุณพี่ใหม่สะอาดสะอ้านเลยไม่มีรอยถลอกหรือรอยเลอะเทอะเลยนะคะสภาพคมกริบเลยสวยมากๆนะคะใส่กระเป๋าเดินทางใส่ถุงก๊อฟได้ สี่ห้า ใบเลยคุณพี่นี่แล้วก็เวลาเราอยากจะแบบ อ่าเปลี่ยนยางใช่ไหมด้านหลังก็จะมีที่แขวนตรงนี้ให้ด้วยนะคะแม่แรงอะไรมีอยู่ครบเลยคันนี้นะคะมีกุญแจสำรองมาให้อีกหนึ่งดอกด้วยนะคะมาพร้อมกับตัวรถเลยไวทันใจแน่นอนล้อแม็กยางได้เป็นแม็กนะคะคุณพี่มีครบค่ะคุณพี่ซีลทานมะพร้าวยังอยู่นะคะถ้ามีการกัดอ่าชนหนักด้านท้ายมาเขาจะพ่นสีทับไปเลยนะคะโครงสร้างเดิมที่ยังสวยอยู่เลยนะ ซีลยางตรงนี้นะคะกางเต็นท์ให้ดูค่ะใช้งานได้ตามปกติเลยช่องรางน้ำฝนตรงนี้นะคะก็ไม่มีรอยทำสีนะเนี่ยเดี๋ยววันที่เขาล้างทำความสะอาดกางเต็นท์จะมาอัปเดตคันนี้ให้ดูอีกรอบนึงนะคะคุณพี่นี่ซีลยางด้านหลังนะใช้งานได้ตามปกติจิกให้ดูเลยค่ะคุณพี่นี่ แน่นๆเลยนะคะ กอไฟของเดิมไทโคไทโคอิโตะนะคะก็คือไม่ได้เปลี่ยนมาค่ะพี่กอไฟของเดิมเลยนะให้ดูประตูทางฝั่งด้านนี้นะคะ ปึ๊บ นี่แผงประตูด้านข้างนะคะเป็นบุหนังซอฟต์นุ่มนะคะแบบกันกระแทกได้ดีเลยของพี่เดินตะเข็บได้นะคะเป็นด้ายแบบสีน้ำตาลหรูหรา luxury สุดๆนะแล้วก็นี่แสงไฟจากประตูด้านหลังตรงนี้มีมาให้ด้วยนะคะเหลี่ยมสารตัวน็อตทางฝั่งนี้นะคุณพี่นี่ไม่มีรอยขันไขนะสภาพเดิมเลยนะคะสครับเพจตรงนี้นี่ยังมีมาให้ติดกับตัวรถนะภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะปรับเอนได้นอนได้นะตรงนี้ ก็จะนี่กดตรงนี้ ปึ๊บนี่ปรับเอนเบาะ ปึ๊บฝั่งนี้นะ ลองดูจากฝั่งนู้นนะคะปรับเอนได้นะ หัวเบาะเหมือนเป็นมิกกี้เมาส์เล็กๆด้วยนะคะคุณพี่ สวยมากๆเลยนะคะผ้ายางมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวนี้มีแอร์ด้านหลังควบคุมแอร์ได้จากตรงคอนโซลตรงกลางตรงนี้เลยนะคะที่วางแก้วน้ำแบบ built-in นะมีมาให้พร้อมที่ชาร์จแบตอีกสองจุดนะคะรับกำลังไฟ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะชาร์จแบตได้ไวแน่นอนนะคะเบาะทางฝั่งข้างๆคนขับตรงนี้เราก็สามารถปรับพับให้เขาได้นะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะคุณพี่ เดินหน้าถอยหลังได้นะคะแล้วก็ปรับเอนได้นะคะกระเป๋าจิงโจ้นะคะด้านหลังมีมาให้ถึงสองจุดด้วยกันมิติตัวรถด้านในนะคะหลังคาใหม่สะอาดสะอ้านรอยอักขระเลขยันการเจอไม่มีพร้อมได้หลังคาสลูปมาอีกคุณพี่คะขับกินลมชมวิวดูดาวกับแฟนได้เลยนะคะเห็นไหมคะด้านหน้าเนี่ยเราลองมองดูนะพี่ดีไซน์สปอร์ตมากพร้อมตกแต่งแสงไฟ ambient light แสงสีฟ้านะสวยๆเลยนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์พาไปดูตรงที่นั่งคนขับบ้างจะสวยหรูไหม นี่ตรงนี้นะคะเป็นตรงจุดที่แบบใช้งานบ่อยๆนะแต่ไม่ลอกเลยของเดิมนะคะคุณพี่ตรงนี้สองขีดตรงนี้นะคะสามารถปลดล็อกล็อกรถได้ถ้ากุญแจอยู่ในกระเป๋าเราใช่ไหมนี่ได้จากตรงนี้เป็นแบบ smart keyless ด้วยนะคุณพี่นะ สวยเลยนะคะเดี๋ยวพามาดูทางมุมนี้ค่ะคุณพี่คะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะชัดเจนไม่มีรอยขันไขค่ะอันนี้ตรงฝั่งประตูคนขับนะคะคุณพี่คะของเดิมนะคะมี mark ไว้อยู่แล้วนะคะนี่ตำแหน่งของตัวน็อตนะนี่ไม่มีหลุดเอาเลยนะคะแล้วตรงนี้scuff plate ด้านข้างของ Camry มีมาให้นะคะตรงนี้ที่เปิดที่เปิดกระจกนะคะเป็นออโต้ได้ทั้งสี่บานเลยนะคะคุณพี่หูกระจกปรับพับไฟฟ้าตัวนี้มี Memory Seat เซตตำแหน่งเบาะให้ถึงสองจุดเลยด้วยกันนะคะแล้วก็ติดฟิล์มนะฟิล์มยังใหม่อยู่เลยนะคะเป็นของลามิน่าค่ะคุณพี่นี่ของเดิมเลยนะคะภายในหนูชอบความเบาะที่เป็นฟูๆตึงๆนะสภาพเบาะไม่มีล้มเลยเบาะเป็น bucket seat ค่ะคุณพี่โอบรัดตัวนะคะปรับพับไฟฟ้าคู่หน้ามีตัวดันหลังให้ด้วยปรับเอนได้เดินหน้าถอยหลังได้คุ้มค่าเลยนะคะและตัวนี้นะคะเปิดไฟสูงแบบออโต้ได้ด้วยนะคะป้องกันการลื่นไถลเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าและตัวนี้ก็เป็นเปิดแบบฝาถังน้ำมันนะคุณพี่แล้วก็มีช่องที่เอาไว้เก็บบัตรเครดิตนะคะหรือว่าใส่เหรียญอะไรเนี่ยให้พร้อมๆเลยนะคะระบบ push start กุญแจรีโมทได้ถึงสองดอกพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยไม่มีลอกล่อนนะคะเป็นหนังแบบนี้นะคะเดินตะเข็บได้แบบคมกริบเลยนี่มีการแจ้งเตือนรถคันข้างหน้าป้องกันการออกขับรถออกนอกเลนนะคะและตัวนี้มี cruise control ให้ด้วยควบคุมนะเครื่องเสียงนะคะสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยค่ะคุณพี่คะคอนโซลตรงกลางนะคะนี่เห็นไหมคะ แตกต่างจากตัวน้ำมันปกติถ้าเป็นตัวน้ำมันปกติจะเป็นคอนโซลตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะตัวนี้ได้เหมือนแบบเป็นสีไทเทเนียมสีบรอนซ์เงินค่ะคุณพี่ตัวนี้สามารถปรับพัดลมเบาะได้ด้วยนะคะตรงนี้ทั้งสองเบาะคู่หน้านะคุณพี่นะคุ้มค่ามากเลยเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะคะคุณพี่คะ ปึ๊บ ถ้าเครื่องไฮบริดเครื่องจะเงียบขนาดนี้หน้าปัดหน้าจอนะคะเป็นดิจิตอลด้วยค่ะคุณพี่ยังสวยอะครับนี่ค่ะและให้ดูนะคะเลขไมล์นะคะไม่ได้กอนะคะคุณพี่ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน ไมล์น้อยสุดๆเลยนะคะและตัวไฮบริดผสมน้ำมันตัวนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะคุณพี่ประหยัดจริงๆเพราะเขาใช้ได้ถึงสองระบบเลยได้เครื่องเสียง เจ บี แอล รอบคันเลยค่ะของเดิมแท้นะคะคุณพี่เสียงเพราะพริ้งเสียงเบสตึบๆเลยนะคะตรงนี้นะคะจะมี Navigator นำทางนะคะจากตัวรถนะรับตัวแอปพลิเคชัน T-Connect ให้แล้วนะคะคุณพี่ขาตัวนี้นี่ ปุ่มเมนูเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Apple CarPlay Android ได้นะคะ แอร์ได้เป็นแบบ Dual Air ค่ะ คุณพี่สามารถปรับแยกส่วนกันได้นะคะ นี่เป็น Air Auto นะ ตัวนี้มี Wireless Charger เวลาชาร์จแบตโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องเสียบสายด้วยนะคะ นี่ก็ชาร์จไวอยู่นะคุณพี่สายจะได้ไม่ต้องระยงระยางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เชื่อมต่อได้จากตรงนี้นะคะ กล้องบันทึกหน้ารถนะเขามีติดตั้งมาให้อยู่แล้วคุณพี่โห ออปชั่นจัดเต็มมากเลยนะคะคันนี้นะเป็นรถหน่วยงานค่ะคุณพี่หนูบอกเลยสภาพใช้งานคือไม่ช้ำเลยนะคะกระจกด้านหลังมองหลังตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะคะและให้ดูตรงนี้ปกติจะเป็นรอยเจิมใช่ไหมถ้าเป็นรถบ้านอันนี้เป็นรถหน่วยงานจะไม่มีรอยเจิมนะคะเปิดกระจกส่องหน้าตรงนี้มีแสงไฟให้ด้วยเลยทั้งสองฝั่งเลยนะคะคุณพี่นี่ ให้ดู เปิดได้นะคะตรงนี้หนูชอบที่ว่าเขาตกแต่งแสงไฟ ambient light แสงสีฟ้าตรงนี้นะคะเห็นไหมถ้าเปิดตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นมิติตัวรถที่สวยมากๆเลยตัวนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือการเข้าศูนย์นะมีมาให้ครบๆเลยประวัติยังอยู่ครบเลยค่ะคุณพี่โอ้โหคันนี้คุ้มค่าพร้อมในการใช้งานสุดๆเลยนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะเดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กริบเหมือนรอบคันที่กางเต็นท์รีวิวไหมไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวนี้นะคะ ฝาครอบเครื่องอันเดิมนะ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบมาลอยน้องหนูมางุบๆนะคุณพี่นะไม่เป็นไรค่ะคุณพี่แต่เราเช็คให้แล้วว่าเครื่องเดิมไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมานะคะ ตัวน็อตนะนี่ตามตำแหน่งไม่มีรอยขันเลยนะคะคุณพี่คะอันนี้สภาพเครื่องเดิมๆของเขาเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ใหม่กริบเลยค่ะคุณพี่พวกน้ำมันของเหลวอะไรเดี๋ยวกางเต็นท์เปลี่ยนถ่ายให้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่แบตเตอรี่นะคะ ตัวตัวน้ำมันรถเนี่ยยกแบตเตอรี่ใหม่ให้เลยค่ะตอนที่คุณพี่รับรถไปจะได้ขับแบบมั่นใจขับกันได้เป็นยาวๆเลยนะคะแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันอยู่ที่สิบปีนะคะหลังจากที่ออกป้ายแดงมาตอนนี้ถ้าเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะก็แปลว่ารถใช้งานมาแล้วสี่ปีคุณพี่ใช้ได้อีกหกปีนะเข้าศูนย์ได้ตามปกติเลยตัวโช้คนะคะของเดิมค่ะไม่มีการเปลี่ยนมานะคะโค้ดรหัสของเขายังอยู่เลยนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะตรงฝากระโปรงด้านหน้านะก็ไม่มีรอยแกะไขนะคุณพี่นะอุปกรณ์โครงสร้างเดิมซีลยางใช้งานได้ตามปกตินะกรอบไฟนี่ก็ของเดิมเหมือนกันค่ะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนมานะคานด้านหน้าเดิมๆรับประกันโครงสร้างการันตีอยู่แล้วนะคะบริษัทหนูเปิดมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะคุณพี่ปีนี้ปีใหม่แล้วนะเราก็จะนับเป็น ยี่สิบห้า แล้วนะคุณพี่ครบครบเลยกรอบไฟตรงนี้ก็ไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะอุปกรณ์พลาสติกตรงนี้นะคะอยู่ครบเลยค่ะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งขวามือก็ชัดเจนค่ะไม่มีรอยทำมานะคุณพี่ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยทำสีเลยค่ะสภาพเดิมเลยนะซีลยางด้านหน้าใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะพี่แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยนะคะนี่สังเกตง่ายๆนะคะรถมือสองคุณพี่ดูไม่ยากเลยนะคะย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีค่ะใครที่กำลังตามหา Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวท็อปสุดนะคะปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน ไมล์น้อยๆขนาดนี้คุณพี่รอช้าไม่ได้แล้วนะเข้ามาสวยๆขนาดนี้เลขทะเบียนก็สวยด้วยนะคะคันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน รถใช้งานปีเดียวประวัติศูนย์กุญแจมีสองดอกให้นะคะคุณพี่สำหรับคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานมากเลยสนใจนะติดต่อหากางเต็นท์มาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย ศูนย์หกสี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะคุณพี่ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ ถ้ามีรถเข้าใหม่มาอัปเดตอะไรสวยๆขนาดไหนนะ รอได้เลยค่ะคุณพี่ วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้ารายละเอียดตรงไหนนะคะ ที่ติดขัดที่ลูกค้ายังแบบว่าทราบข้อมูลไม่ครบทักมาหาหนูนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย